นะครับผม นะฮะ ก็จะมีการพูดถึงว่าการแต่งงานเนี่ยมันเป็นการทำธุรกิจเป็นการดีลธุรกิจนะ แต่ว่าธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนกับธุรกิจอื่นนะครับผมธุรกิจนี้มันเป็นธุรกิจที่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรัก นะครับผมจริงๆแล้วอ่ะมันเทียบเคียงได้กับการดีลธุรกิจจริงๆด้วยนะ จริงๆครับเทียบได้เพราะว่าถ้าเกิดเรามองว่าผู้ชายอ่ะเป็นธุรกิจหนึ่งนะครับผมธุรกิจกอไก่ผู้หญิงอ่ะเป็นธุรกิจขอไข่หรือว่าเพศทางเลือกก็ได้ฮะ แล้วก็ดีลธุรกิจกันนะครับผมดีลธุรกิจกันเพราะว่าตามกฎหมายเนี่ย พอดีลธุรกิจกันแล้วนะฮะ การซื้อของการลงทุนทรัพย์สินต่างๆเนี่ยหลังจากแต่งงานกันแล้วจดทะเบียนสมรสกันแล้วเนี่ยทรัพย์สินเหล่านั้นจะเป็นทรัพย์สินสมรส เวลาหย่าร้างกันเวลาธุรกิจมันยกเลิกนะดีลหมดอายุแล้วนะครับผมพอดีลหมดอายุแล้วเนี่ย สินทรัพย์ทรัพย์สินต่างๆที่อยู่ระหว่างการซื้อที่อยู่ระหว่างการแต่งงานเนี่ยก็ต้องแบ่งกัน นะครับผมมันเป็นการดีลธุรกิจนะครับตามกฎหมายจริงๆนะครับทีนี้แหละแต่ว่าธุรกิจเนี่ยไม่เหมือนธุรกิจอื่นนะครับผมหนังก็บอกว่าธุรกิจเนี่ย มันต้องมีความรักอ่ะเป็นสิ่งสำคัญอันดับหนึ่งนะครับผม นะเพราะว่าตัวละครเนี่ยฮะ นางเอกของเรื่องเนี่ยตอนแรกอ่ะเธอมองความคิดแบบเป็นธุรกิจ 100% เลยฮะโอ้เป็นการแบบสร้างมูลค่าเลยฮะสร้างมูลค่าเลยแล้วก็เป็น checklist เป็น check box ต่างๆนะครับผมว่าผู้ชายคนนี้เป็นยังไงบ้างเพราะว่าเธออ่ะ เป็นแม่สื่อนะครับผมเป็น เขาเรียกแบบ แม่สื่อนั่นแหละภาษาไทยนะเป็นแม่สื่อนะ เธอก็ต้องคัดสรรนะครับผมทำงานในบริษัทแม่สื่อนะฮะบริษัทอาดอนะฮะ แล้วก็คัดสรรผู้ชายผู้หญิงมาเจอกันนะครับแล้วก็แต่งงานกันเธอก็จะได้เปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นธุรกิจเต็มรูปแบบนะครับผมเป็นการคิดแบบเขาเรียก เป็นทางวิทยาศาสตร์นะครับผม <laughs> ผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นทางวิทยาศาสตร์แบบเพียวๆเลยนะครับแต่ว่าไม่ได้คิดถึงเรื่องของความรู้สึกอะไรเงี้ยแต่ว่าตอนหลังมันพลิกไปนะฮะ มันพลิกมันมีเหตุการณ์ในหนังอยู่ ครั้งหนึ่งนะที่สำคัญมากเลยแล้วก็ผมชอบนะช่วงกลางเรื่องฮะพลิกเลย แล้วก็เหมือนกับ พลิกความเชื่อของเธอไปตลอดกาลเลยฮะ จากสิ่งที่เธอแบบเชื่อ มุ่งมั่น นะครับผมมันก็พลิกเขาเรียกระเบิดสมองอะฮะพลิกความเชื่อของเธอไปตลอดเลยแล้วก็เธอทำแบบนี้อีกไม่ค่อยได้ละ เพราะว่าความเชื่อมันเปลี่ยนไปนะ ไปดูเอาเองนะ แล้วก็ตอนหลังอะ หนังครึ่งเรื่องแรกกับครึ่งเรื่องหลังเนี่ยจะไม่เหมือนกันครึ่งเรื่องแรกเนี่ยมันจะเป็นแนว ตามสูตรเขาเรียกแนวตามสูตรก็คือ ทำเป้าหมายให้เสร็จไปนะครับแต่พอขึ้นเรื่องหลังเนี่ยมันจะละมุนมันจะกลมกล่อมนะครับผม ให้เห็นความเติบโตของตัวละครตัวละครนี้แหละฮะ ตัวนางเอกเนี่ยฮะความเติบโตจากเป็นสาวทำงานมั่นใจนะครับผมนะฮะมั่นใจสาวทำงานนักธุรกิจเนี่ยแล้วพอครึ่งเรื่องหลังเนี่ยก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะ เป็นโตขึ้น หนังเรื่องนี้มันเป็นหนัง อีกเรื่องหนึ่งนะ ที่ให้เห็นการเติบโตของตัวละครได้ดีนะครับผมได้ดีเลยซึ่งหนังอ่ะมันควรเป็นอย่างนี้นะตัวละครอ่ะควรจะมีพัฒนาการนะครับผมตั้งแต่ต้นไปจนจบเรื่องนะฮะตัวละครตัวนี้นะก็เป็นอย่างนั้นนะครับผมนะครับสำหรับผมอ่ะหนังเรื่องนี้บทหนังอ่ะ อยู่ในมาตรฐานของซีลินซองนะคือผมเทียบง่ายๆกับ Past Lives นะ Past Lives อ่ะสนุกอย่างแบบไหนนะผมให้บทหนังอ่ะเป็นแบบนั้นนะครับผม Past Lives เนี่ยมันจะมีการหักมุมบางช่วงนะครับผมเรื่องนี้ก็เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าซีลินซองอ่ะเขาจะหักมุมไม่ใช่แบบหนังระทึกขวัญสยองขวัญนะซึ่งจะหักช่วงท้ายเรื่องนะ ของเธอเนี่ยจะหักแบบกลางๆเรื่อง พอหักกลางเรื่องเสร็จอ่ะมันจะมีเวลาในการทำพัฒนาการตัวละครนะครับในช่วงตั้งแต่ครึ่งเรื่องหลังไปนะครับจนจบ นะครับจนจบเรื่องตรงนี้แหละซึ่งผมมองว่า สนุกเทียบเท่า Past Lives นะครับผมสนุกเป็นหนังที่ดีทั้งสองเรื่องเลย แล้วก็ผมมองว่าผู้กำกับคนนี้โอ้โหมันมีฝีมือนะฮะมีฝีมือแล้วก็ทำหนังได้ดีนะครับในแนวทางรัก น่าจะเป็นผู้กำกับ สายรักของฮอลลีวูด ที่น่าจับตามอง ในช่วงนี้เลยฮะเธอคือสตูดิโออ่ะคงเชื่อมือเธอมากเลยถ้าเกิดทำหนังแนวอย่างนี้เพราะว่ามันออกมาดีนะครับ มันออกมาดีทั้งสองเรื่องเลยแล้วก็ น่าสนใจอ่ะครับประเด็นที่เธอเล่านะครับผมที่ผู้กำกับเล่าน่าสนใจนะครับแล้วก็หนังอ่ะมันเล่าได้แบบ มันสั่งสอนคนดูได้บางส่วนนะครับผมแล้วก็ให้เห็นพัฒนาการตัวละครนะครับให้เราคิด นะครับพอคนดูออกจากโรงอ่ะให้ได้นึกถึงให้ได้คิด นะครับ ให้ได้เปลี่ยนมุมมองความคิดไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะ สนุกนะครับสนุกนะคนดูนะครับ ถ้าเกิดหนังรักของฮอลลีวูดเนี่ยต้องดูเรื่องนี้ต้องดูนะในปีนี้นะครับผมมันอาจจะ ไม่ใช่แบบขมขื่น นะครับผมแบบตัวของ Past Lives นะครับผม Past Lives เนี่ยมันดูจะดูเขาเรียก หวานอมขมกลืนนะครับผม หวานนิดเข้มหน่อยนะครับ มันอินดี้กว่า Past Lives มันอินดี้กว่าแต่หนังเรื่องนี้มันจะ mass กว่านะครับผมเพราะว่าตอนจบเนี่ยมัน happy ending นะแต่ว่า happy ending ไม่ใช่แบบ happy แล้วมันแบบในหนัง มัน happy ending แบบมีความจริงมีชีวิตจริงผสมลงไป โอ้ไม่ใช่แบบ happy แบบโอ้ยแต่งงานกันอะไรอะไรแบบ มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับผมก็คือ สมหวังนะครับผมสมหวังนิดหนึ่งแต่ว่าก็ต้องใช้ชีวิตแบบเดิมๆต่อไปแก้ไขปัญหากันต่อไปนะ หนังอ่ะมันจะสอนว่ามันไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบนะครับผมแต่ละคนอ่ะมันจะมีข้อเขาเรียก ข้อด้อยข้อดีไม่เหมือนกัน <laughs> นะทั้ง3ตัวละครเลยครับมีข้อด้อยข้อดีไม่เหมือนกันอยู่ที่ว่า จะยอมรับแบบไหน นะครับยอมรับแบบไหนเนี่ยก็ต้องอยู่ที่เขาเรียกว่าความรู้จักมักคุ้นกัน ว่ารู้จักมักคุ้นอ่ะมากแค่ไหนนะครับผม ตรงนี้นะ ดูได้นะครับผมห้ามพลาดห้ามพลาดนะครับห้ามพลาดนะครับเรื่องนี้นะครับพลาดไอตัวของ Materialists นะครับผม ดีนะครับผมชอบนะฮะ สำหรับซีนที่ดีนะครับ อันนี้ผู้กำกับนะครับให้ดูนิดหนึ่งนะครับเนี่ยซ้ายมือผู้กำกับ ซีนซองนะซีนเนี้ยเป็นซีนสุดท้ายของหนัง นะครับ เป็นซีนสุดท้ายของหนังเลยนะครับ ซึ่งซีนเนี้ยแตกต่าง คือบท dialogue มันจะแตกต่างจากหนังเรื่องอื่นๆมันจะไม่ใช่แบบ โอ้โหแบบ หวานเลี่ยนหรือว่าแบบสร้างความเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย คือมันดูเป็นคำพูดแบบจริงๆนะครับผมไม่ได้แบบเวอร์วังคำพูดของไอเนี่ย ตัวพระเอกเนี่ยฮะ มันเป็นคำพูดแบบธรรมดาแต่ว่ามัน ดูธรรมชาติคือเขาเน้นธรรมชาตินะครับคำพูดเนี่ยมันก็จะดูแบบ เป็นความรักแบบธรรมชาติอะครับ โอ้ซึ่งมันไม่ได้แบบคือคำพูดอะมันต้องไม่ประดิษฐ์เกินไปด้วยนะครับผมไม่ประดิษฐ์นะ ไม่ประดิษฐ์เกินไปนะครับเป็นช่วงโมเมนต์นั้นมันต้องมีความเป็นธรรมชาตินะครับธรรมชาตินะ ไม่ประดิษฐ์แบบว่าหนังรักเรื่องอื่นๆที่มันแบบจะมีคำแบบฟุ้งๆขึ้นมานะฮะไอซีนนี้อะฮะมันต้องมีธรรมชาติแล้วก็แบบ ลื่นลื่นคิดเอาตอนนั้นคืออย่างนี้ฮะ คือเวลาเราพูดตอนนั้นน่ะมันจะไม่มีคำที่มันเวอร์วังเว้ย มันจะไม่ค่อยมีการประดิษฐ์ออกมาประดิษฐ์คำพูดออกมานะแต่ถ้าเกิดมันเป็นคำที่มัน เป็นแบบในหนังอ่ะมันจะประดิษฐ์ออกมาไง ประดิษฐ์อะไรเงี้ยแล้วมันดูฟุ้งมันดูเวอร์ นะครับผมมันดู peak อ่ะ <laughs> มันดูเขาเรียกเจ้าบทเจ้ากลอนไงถ้าเกิดมันเป็นคำประดิษฐ์ออกมาเจ้าบทเจ้ากลอนอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้ยมันดูแบบเฮ้ยเหมือนกับ เอาตอนนั้นเลยตอนนั้นมันมีการคิดประดิษฐ์อะพูดเอาตอนนั้นน่ะ พูดเอาวินาทีนั้นเลย ตรงเนี้ยฮะ ซึ่งทำได้ดีนะฮะ แต่หนังไม่ได้มีประเด็นนะ หนังเรื่องนี้ไม่มีประเด็นให้ต้องพูดถึงต่อนะเพราะว่าหนังมันจบในตัวนะครับผมมันจบในตัวเลยนะครับ ทุกอย่างคือการสั่งสอนหรือว่าการ ให้ข้อคิดอะไรอย่างเงี้ยมันจบในตัวมันไม่ได้มีภาคต่อแน่นอนฮะไม่มีนะครับจบในตัว จบเป็นหนังที่จบแบบเป็นหนังดั้งเดิมที่จบแบบในตัวเลยนะครับผมซึ่งดีนะครับ ทำแบบนี้ได้โอเคนะครับผมเป็นหนัง original นะฮะ